เราจะขยับเป็น bet ละ500จริงๆนะครับเมื่อกี้ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับในการที่เราพูดผิดนะฮะโอ้โห700กว่าบาทโอ้โห 3,000 มาแล้วฮะเพื่อนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความสนุกและความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับนะวันนี้นะครับมาพบกับมาจองเว2นะครับนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทาง YouTube ของเราด้วยนะครับมาผมขออนุญาตหมุนเล่นกันเลยแล้วกันนะครับมา ขออนุญาตทำการหมุนเล่นกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ มานี่ครับนี่จะมาทำให้ดูนะครับการที่เราเล่นทุนน้อยๆเล่นในเว็บตรงนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ไงดูมันแตกกันจริงนะครับเล่นเว็บตรงนะครับสำหรับใครที่เล่นเว็บอื่นอยู่ไม่รู้นะครับแต่นี่เว็บตรงๆนะพี่น้องนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันให้ดูนะครับสำหรับมาจองเว2นะครับวิธีการเล่น bet ต่ำๆไล่ bet กันไปเรื่อยๆนะครับดูกันว่ามันแตกจริงกันหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูกันตรงนี้เลยนะครับ มาขออนุญาตทำการหมุนนะครับเริ่มต้นที่ bet ละ3บาทก่อนละกันนะครับตอนนี้นะ หมุนไปโอ้โหมาแล้วนะครับ มาแล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่โอ้โห243ดูเป็นยังไงนี่ครับ แตกมาอีก331บาท นะครับสำหรับมาจองเว2นะครับมันไม่ได้แย่นะครับให้ทุกคนเล่นกันใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะครับผมแนะนำเลยนะครับมาเงินรางวัลก้อนโตเราเข้ามาแล้วนะครับจังหวะนี้ดูมันไหลนะฮะ ดูมันไหลนะครับยาวมากนะครับจังหวะนี้ ไปแล้วนะครับที่100บาทแล้วนะครับจังหวะนี้ยาวกันไปนะฮะ ยาวๆไปนะครับ100บาทแล้วนะฮะ จังหวะนี้ไปแล้วครับ150บาท มาเลยครับ200แล้ว200หรือเปล่า200ไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ 679.35 นะครับ bet ละ3บาทนะครับอันนี้ bet ละ3บาทเท่านั้นนะครับ bet ละ3บาทผมขออนุญาตทำการนะครับ ปรับ bet ขึ้นมาหน่อยดีกว่านะครับขออนุญาตทำการปรับ bet ขึ้นมาหน่อยดีกว่านะฮะ มาปรับเป็น bet ละ10บาทเลยแล้วกันนะครับถ้าได้แล้วนะครับเราค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาหมุนดูนะครับว่า bet ละ10บาทนะครับแตกง่ายเหมือน bet ละ3บาทหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะมาหมุนกันให้ดูกันตรงนี้เลยนะฮะ หมุนกันสดๆตรงนี้นะครับหมุนกันไปยาวๆนะครับถ้าเกิดว่า bet ละ10บาทแตกดีนะครับเดี๋ยวเราจะขยับ bet ขึ้นไปอีกนะ เดี๋ยวเราจะขยับ bet ขึ้นไปอีกนะครับ มาดูโอ้โหมาแล้ว5บาทนะฮะจังหวะนี้ มาอีก6บาทครับจังหวะนี้มาอีก73บาทโอ้โหมาแล้วมาอีก300นะครับจังหวะนี้มา โอ้โหเข้ามาแบบนี้มาอีก100จัดไปยาวๆครับมาอีก15บาท มาอีก450ครับจัดไปแบบนี้ อีก52บาทนะครับโอ้โหมาแล้ว 1,000 บาทเข้ามาแล้วนะครับจังหวะนี้นะ 1,000 บาทเข้ามาแล้วนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยครับ 1,500 กว่าบาทนะสิ่งที่เราได้มานะครับ bet ละ10บาท นะครับเห็นหรือเปล่านะฮะ bet ละ10บาทนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ bet ละ3บาท bet ละ3บาทแตกมา bet ละ3บาทแตกมาเราขยับ bet เป็น bet ละ10บาทนะฮะ ดูกันเอาเองเลยนะครับว่ามันแตกกันจริงหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่จะเอาแนวทางในการเล่นของผมนะครับไปเล่นกันดูนะครับสามารถ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับผมบอกเลยนี่เป็นแนวทางในการเล่นสล็อตนะฮะ สำหรับใครจะทุนน้อยทุนต่ำทุนมากทุนน้อยนะครับไม่เป็นไรขออนุญาตปรับ bet เลยแล้วกันมา ผมบอกแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามันแตกเราจะขยับ bet นะ ขออนุญาตปรับ bet ละ500เลยแล้วกันนะครับจังหวะนี้นะ เฮ้ย bet ละ100พูดผิดนะครับโอ้โหลวน พูดผิดนะฮะขอโทษทีนะครับ bet ละ100ไปเลยแล้วกันนะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะจังหวะนี้นะ โอ้โหมาจัดนะครับมา bet ละ100ของเรานะครับไป มาถ้าเกิดว่า bet ละ100นี่ครับมันแตกดีเดี๋ยวจะขยับเป็น bet ละ500จริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องนะเดี๋ยวเราจะขยับเป็น bet ละ500จริงๆนะครับเมื่อกี้ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับในการที่เราพูดผิดนะฮะโอ้โห700กว่าบาทโอ้โห 3,000 มาแล้วฮะ มาแล้วฮะมาอีก 1,000 ฮะ มาอีก150ครับสงสัยจะอยากขยับไป bet ละ500นะฮะ สงสัยโอ้โห 4,500 มาเลยครับ 10,000 แล้ว มาอีก600นะครับจังหวะนี้ มาอีก 4,700 ครับโอ้โห ท่านผู้ชมดูกันสดๆตรงนี้เลยนะครับโอ้โหสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เราด้วยนะครับดูเงินมันไหลนะฮะ 2,000 3,000 โอ้โหไหลกันปี๊ดๆอ่ะยาวไปวัยรุ่นยาวไปยาวไปนะฮะ สำหรับใครอยากเอาแนวทางของผมไปลองเล่นกันดูก็สามารถนะครับลองไปเล่นกันดูได้สำหรับเกมมาจองเว2ของเรานะครับหรือไม่เกมอื่นๆต่างๆนะครับก็สามารถใช้วิธีแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ 15,494 บาทเป็นยังไงครับมาขออนุญาตปรับ bet เลยละกันตามที่เราพูดกันไว้ก่อนหน้านี้นะครับ มาโอ้โห bet ละ500ของเรานะครับใจไม่ถึงห้ามเล่นนะครับแบบนี้ใจไม่ถึงห้ามเล่นนะครับสำหรับใครนี่ทุนเรา300บาทนะ ตั้งแต่ต้นคลิปผมไม่ดูนะครับทุนเรา300บาทตอนนี้มา 15,000 กว่าบาทแล้วนะครับโอ้โหเป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมบอกเลยนะครับใครสนใจจะเล่นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะลองเข้ามาเล่นพร้อมกันกับผมดูได้นะครับ ดูนี่ครับไหลกันไปยาวๆนะครับโอ้โห bet ละ500 bet ละ500ทรงเหมือนจะไม่ดีนะครับ bet ละ500ทรงเหมือนจะไม่ดีนะครับแบบนี้ต้องทำยังไงนะฮะ โอ้โห bet ละ500เหมือนทรงจะไม่ดีขออนุญาตปรับ bet ไป bet ละ100 บาทเหมือนเดิมแล้วกันนะฮะ ขออนุญาตปรับ bet ไป bet ละ100 บาทเหมือนเดิมแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ500เหมือนจะไม่ดีนะครับ500เหมือนจะไม่ดีนะครับโอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ500เหมือนจะไม่ดีแต่ขออนุญาตยังเชื่อใจนะครับผมยังเชื่อใจใน bet ละ500ขออนุญาตปรับเป็น bet ละ500คืนแล้วกันนะครับขออนุญาตปรับเป็น bet ละ500คืนแล้วกันมา ผมขออนุญาตปรับเป็น bet ละ500แล้วเริ่มหมุนเลยแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนเลยแล้วกัน นะครับขออนุญาตหมุนเลยแล้วกันนะพ่อแม่พี่น้องนะ สวัสดีด้วยนะครับมาโอ้โห มาครับ500 บาทแตกมาแล้ว มาอีก 6,400 นะครับมาอีก 6,400 โอ้โห 45,000 45,000 พระเจ้าจอร์จนะฮะ โอ้โห เมื่อกี้เห็นหรือเปล่านะครับเงินเราเกือบหมดแล้วนะครับเมื่อกี้ เงินเราเกือบหมดแล้วนะครับเป็นเพราะ bet 500ที่กลับมาช่วยเราไว้นะ เป็นเพราะ bet 500ที่กลับมาช่วยเราไว้นะครับท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ นะครับท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ bet 500ของเรานะฮะ โอ้โหดูมันสร้างเงินเราดิ จากเหลือ 2,000 บาทเหลือ 1,000 บาทตอนนี้มา 57,000 กว่าบาท 57,250 บาทนะครับโอ้โห เหลือเชื่อนะครับสำหรับมาจองเว2นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับสนใจจะเอาไปเล่นจะเอาเป็นแนวทางนะครับลองคิดดูนะครับเอาไปเล่นเอาไปใช้กันดูได้นะพี่น้องนะ เอาแบบผมไปเป็นตัวอย่างดูก็ได้นะครับว่าเล่นแบบยังไงนะครับให้เราได้เงินนะฮะ ค่อยๆไต่ bet กันไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่ามีทุนเยอะแล้วใส่ bet เยอะเลยไม่ใช่นะครับพี่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทางของเราด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปแบบนี้ลงให้ดูกันทุกวันแน่นอนนะครับพี่น้องนะ หลังจากนี้ผมขอกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดี